รถเข้าใหม่นะครับของบริษัทเพชรยนต์นะครับผม Toyota Revo สองจุดสี่ อี พี Runner ปี สิบแปด คันนี้ไม่เพียง แปดหมื่น นะครับลูกค้าท่านใดที่กำลังหารถกระบะ สี่ ประตูไว้ใช้งานนะครับผมประหยัดน้ำมันนะครับถึกทนแบบนี้ไว้ใช้งานขนของ ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับพี่รถดีๆแบบนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมรายละเอียดตัวรถและก็โปรโมชั่นต่างๆในคลิปได้เลยนะครับผมดูเสร็จแล้วนะครับอยากได้นะครับอยากได้โปรโมชั่นที่ผมแจ้งไปก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ติดต่อทิ้งไว้ให้แล้วนะครับใต้คลิปเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันได้เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มต้นดูกันเลยนะครับว่ารถกระบะรีโวโตโยต้าคันนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้าง เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับหรือ สองพันสี่ นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับคันนี้เลยสวยๆสภาพโอเคนะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับเดินนิ่งๆวัสดุอุปกรณ์ part เดิมโรงงานนะครับพี่ทุกอย่างเดิมๆเลยเพิ่งเข้ามาใหม่สภาพนี้เลยนะครับผม ดูได้นะครับพลาสติกเดิมๆนะครับ นี่นะครับหัวแม่น็อต part เดิมๆนะครับพี่ พอมีขันไปเก็บงานมาบ้างนะครับแต่ทุกอย่างเดิมๆนะครับเห็นไหมครับมีปั๊มโตโยต้าแบบนี้เลยเครื่องยนต์เดินนิ่งๆเงียบๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีปัญหาการใช้งานเลยสภาพโครงสร้างด้านหน้านะครับเดิมๆเดี๋ยวมาเริ่มดูกัน นะครับผมอ่ะ คานนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับลูกค้า ปั๊ม L นะครับยังอยู่นะครับมีรอยสภาพใช้งานนะครับมีขีดลูกศรนะครับแบบนี้เลยนะครับผมปั๊ม R ยังอยู่นะครับสภาพโครงสร้างด้านหน้ารับประกันการันตีไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาอย่างแน่นอนรถของร้านเราเพชรยนต์นะครับ ก็ตอบโจทย์ลูกค้ารถมือสองมากๆเลยนะครับสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้อย่างแน่นอนนะครับสภาพโอเคเลยนะครับแบบนี้ฝากระโปรงสวยๆ part เดิมๆทั้งหมดเลยสติกเกอร์อยู่ครบนะครับแบบนี้ เดี๋ยวพาไปชมแผ่นเพจนิดนึงนะครับ มอกอยู่ครบนะครับแบบนี้เลย นะเดิมๆอ่าใช้ได้นะครับ ทุกอย่างวัสดุอุปกรณ์เดิมทั้งหมดเลยนะครับเครื่องยนต์ไม่มีปัญหาเลยเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสภาพแบบนี้เลยนะครับสวยงามจริงๆนะครับลูกค้า และไฟหน้านะครับได้เป็นไฟหน้า multi-reflector นะครับก็ พี่จะได้ไฟหน้าคุ้มๆแบบนี้ไปใช้งานเลยค่อนข้างที่จะโอเคเลยเข้ากับตัวรถสภาพใสๆมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับพี่ที่จะได้ใหม่ๆแบบนี้มาคู่กับกระจังหน้าหล่อๆเลยครับพี่นะครับเป็นกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมนะครับมาคู่กับสัญลักษณ์โตโยต้าสวยๆแบบนี้เลยโครเมียมใสๆเงาๆไม่มีรอยเลยนะครับ และพวกรังผึ้งเนี่ยสภาพใหม่ๆเลยเป็นสีดำนะครับพี่นะ นะครับผมสีดำแบบนี้เลยสภาพเอี่ยมๆทะเบียนสองสองหกสวยๆด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับด้านซ้ายนะครับก็สวยเหมือนด้านขวาเลยนะครับพี่สภาพผิวพรรณตัวฟงตัวไฟไฟตัดหมอกนะครับ นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาดูกันด้านข้างนะครับก็ สภาพบอดี้กันชนกับตัวโครงรถนะครับนี่สองส่วนซุ้มล้อเนี่ยแนบชิดสนิทกันสวยๆเลยนะครับ part เดิมโรงงานนะครับผมรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับพี่สนใจจับจองเป็นเจ้าของก่อนใครติดต่อเข้ามาหาผมเลยรถมือเดียวนะครับผมรถ ที่มีการดูแลรักษาตลอดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ และตัวแม็กนะครับที่เป็นแม็กเดิมโรงงานสีเทา ไม่มีรอยขับเบียดฟุตบาทเจ้าของเก่าดูแลมาดีนะครับ มีการตรวจเช็คสภาพตลอดทุก หนึ่งหมื่น กิโลนะครับยางบริดจสโตนแท้โรงงานนะครับ ผมแบบนี้เลย ดอกยางตึงๆแน่นอนได้ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับพี่ นะครับ แบบนี้เลยรถปี สิบแปด ยางปี ยี่สิบเอ็ด มีการเปลี่ยนมาแล้วนะครับ สภาพผิวพรรณตัวยางฟูๆเลยนะครับ แบบนี้เลยซุ้มล้อข้างในเอี่ยมๆนะครับ ลูกค้าไม่มีรอยขับช้ำแน่นอนนะครับ ประมาณนี้ และนี่ ที่รองน้ำนะครับของ Hilux บันไดสีดำของเขานะครับ เดิมๆเอี่ยมๆเลยนะครับพี่ ใครอยากดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะครับ ผมจะได้ตอบโจทย์ลูกค้านะครับหรือวันนี้อยากชมรายละเอียดเพิ่มนะครับ เข้ามาลง ขออภัยครับ เข้ามารับชมคลิปแล้ว ไม่สนใจนะครับ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่อยู่ที่ทิ้งไว้ให้เลยนะครับ เดี๋ยวส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้เลยนะครับ ผมหรือสนใจทำสัญญานะครับพี่จับจองวันนี้เพียงเริ่มต้น สามพัน บาทนะครับ จะได้รถคันนี้ไปใช้งานเลยนะครับ ดูได้รอบคันอ่ะวันนี้พาดูบอดี้ด้านซ้ายนะครับจะมาดูด้านขวากัน นะครับ ผมด้านขวาก็แบบนี้เลยนะครับ ลูกค้า สวยงามเหมือนด้านซ้ายเลยนะครับ ที่พามาดูด้านขวาเพราะว่าด้านขวาแสงสะท้อนนะครับ จะได้เห็นตัวลายสีชัดๆนะครับ ว่านี่บอดี้สีเดิมนะครับ สีเดียวกันเลย part เดิมโรงงานสวยๆนะครับกระจกพับไฟฟ้านะครับ ลืมบอกไปนะครับ เป็นโครเมียมนะครับนี่เห็นไหมครับไฟเลี้ยว แอล อี ดี หล่อๆเลย เข้ากับตัวรถสุดๆนะครับ ผมและตัวรถเนี่ยได้เป็นกระจก part เดิมโรงงาน ติดฟิล์มเดิมโรงงานมาทุกบานเลยนะครับ ผม มือจับเป็นโครเมียมอีกต่างหากตรงนี้นะครับ ต้องบอกไว้เลยว่าถ้าใส่ กันรอยโครเมียมเนี่ยเข้ากับตัวรถสุดๆเลยนะครับ พี่บันไดด้านซ้ายก็เอี่ยมนะครับ ผมมาดูด้านหลังกันนะครับล้อหลัง เอี่ยมนะครับ พี่ซ้ายขวาเนี่ยล้อเอี่ยมหมดเลย นะครับ ผมภายในเนี่ยไม่มีสนิมนะครับ โครงสร้างเดิมๆใหม่ๆไม่เพียงแปดหมื่นนะครับพี่ รถเนี่ยสภาพผิวพรรณนวลๆเลยสัญลักษณ์ สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ของเขานะครับ Prerunner บ่งบอกไปว่าเป็นกระบะยกสูงก็ยังอยู่นะครับ แบบนี้ไม่ต้องเบิกใหม่นะครับพี่ ของเดิมโรงงานเลยนะครับด้านหลังสวยงามได้แคลรี่บอยมาด้วยนะครับพี่ไฟท้ายเดิมโรงงาน โตโยต้านะครับที่เป็นโครเมียมอยู่ Hilux กับรีโวก็อยู่นะครับผมแบบนี้เลยนะครับได้ของเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบันไดด้านหลังนะครับพี่มาดูกันบันไดด้านหลังนะครับเป็นโครเมียมใหม่ๆ นะครับผมได้เซ็นเซอร์มาสองจุดเลยนะครับที่เป็นดำๆนะครับลูกค้าแบบนี้เลย ซ้ายขวานะครับแบบนี้เลยนะครับ บอดี้เดิมๆทั้งหมดนะครับแบบนี้เลยเดี๋ยวพาไปดูด้านนี้กันด้านหลัง นะครับผมแบบนี้เลยนะครับเอี่ยมๆไม่มีรอยอุบัติเหตุแม้แต่นิดเดียวนะครับด้านหลังคุ้มค่านะครับคันนี้รถเดิมๆกระบะสี่ประตูนะครับใครตามหาอยู่เดี๋ยวพามาดูด้านล่าง นะครับนี่ยางอะไหล่มีนะครับและพวกช่วงล่างเนี่ยไม่มีสนิมวัสดุอุปกรณ์เดิมๆแบบนี้เลยนะครับรถ มือสองมือเดียวนะครับพี่เหมือนพี่เป็นเจ้าของมือหนึ่งเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดนี่ให้ดูนะครับแคลรี่บอย อ่าแบบนี้เลยนะครับก็ นี่นะครับมาดูกันเข้าใหม่เป็นแบบนี้เลยนะครับก็ตรงนี้ ไม่ค่อยดีแล้วครับพี่แต่ว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับแบบนี้เลยเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับพี่ตรงนี้ แคลรี่บอยเดิมๆนะครับผมแบบนี้เลย อ่าสภาพสวยๆนะครับ โครงสร้างเดิมๆถ้าไม่ต้องการตรงนี้นะครับพี่เดี๋ยวถอดให้ได้เลยนะครับผมไม่ต้องห่วงมาดูกันนะครับ ปูพื้นของกระบะเขาเนี่ยเป็นของเบสไลเนอร์นะครับแบบนี้อ้าว ขออภัยครับนี่นะครับที่ผมบอกว่ามันไม่ค่อยดีแล้วคือโช้คมันเสื่อมแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ นะครับผมตรงนี้ มาดูนี่กันครับพี่ ตะเข็บท้ายกระบะนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหัวเม็ดน็อตเดิมๆโรงงานวัสดุอุปกรณ์เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะครับพี่เห็นไหมครับไม่ได้มาปูพื้นให้ทีหลังด้วยสภาพกริบๆเลยนะครับผมเม็ดอาร์ควัสดุอุปกรณ์เดิมๆจริงๆพี่ไม่มีอุบัติเหตุเลยนะครับไฟท้ายเดิมๆแท้แน่นอนนะครับของโรงงานเลย พี่จะได้รถมือเดียวที่มีการดูแลรักษาทุกหมื่นกิโลไว้ใช้งานเลยนะครับผม ขออนุญาตครับพี่ อืม เรียบร้อยนะครับ ปิดกันไปนะครับสำหรับด้านหลังนะครับรถกระบะเดิมๆแบบนี้เลยไม่มีตัดต่อตัวรถไม่มีตีลังกาแน่นอนนะครับผมไม่มีรถอุบัติเหตุมาขายและไม่ได้เกี่ยไม้กันอย่างแน่นอนเป็นรถที่เช็คประวัติได้นะครับผมมาดูภายในกันดีกว่านะครับผมอ่า รถกระบะคันนี้เป็นรถกระบะที่ดีเลยนะครับผมเพราะว่ามีมือจับให้เวลาขึ้นนะครับทั้งสี่ด้านเลยนะครับผม ตรงมือจับของเขาและคันนี้นะครับผมพี่จะได้ของที่ใหม่เอี่ยมแบบนี้เลยนะครับคุ้มราคาเลยนะครับผมเป็นเบาะผ้า นะครับผมมีลวดลายนิดหน่อยนะครับสวยๆแบบนี้เลยและสภาพใหม่มากนะครับพี่พี่ได้รถไปเนี่ยไม่ใช่มือสองนะพี่เป็นรถป้ายแดงเลยนะครับเหมือนป้ายแดงเลยเอาจริงๆพี่ นะครับเบาะก็ค่อนข้างที่จะใหม่เอี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับนี่ด้านหลังเบาะนะครับคนนั่ง เอี่ยมๆนะครับคนขับเอี่ยมๆและตรงนี้แทบไม่ค่อยได้ใช้เลยพี่ ตึงๆอยู่เลยนะครับเดี๋ยวอ่ะลองโยกให้ดูนะครับสามารถพับเบาะได้นะครับพี่แบบนี้เลย นะครับผมพาไปดูนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามีวัสดุอุปกรณ์เดิมๆแน่นอนนะครับเพดานเอี่ยมๆแบบนี้ด้วยพี่คุ้มเลยนะครับ รถเดิมๆดีๆแบบนี้นะครับพี่คุ้มๆเลยนะครับผมมาดูซอกประตูกันพี่ อ่าซอกประตูเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเอี่ยมๆชัดๆเลยนะครับผมติดต่อเข้ามาได้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับต่อเดือนนะครับผ่อนรถคันนี้คอนโซลประตูเอี่ยมๆนะครับพี่เกษตรกรนี่ยิ่งง่ายเลยนะครับมีเล่มเขียวเล่มเดียวจบเลยครับพี่ได้รถคันนี้ไว้ใช้งานเลยขนของขน อะไรไปขายได้ตามสะดวกเลยครับพี่อ่ามาดูกัน เข้าใหม่สภาพโครงสร้างเป็นยังไงเม็ดอาร์คนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าสี่บานเราเนี่ยเรียงกันอยู่ครบแน่นอนนะครับของเดิมโรงงานแน่นอนนะครับแบบนี้เลยนะครับพี่พี่ได้ของดีๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะครับ คุ้มนะครับพี่ได้อะไรนะครับคันนี้ได้รถกระบะไว้ใช้งานสักหนึ่งคันพี่เอาไว้ทำมาหากินเนาะ ตัวเขาเนี่ยสามารถหาเงินได้เดือนนึงเป็นหมื่นเป็นแสนพี่ผ่อนแค่หนึ่งหมื่นเองนะครับพี่จะได้รถสภาพโครงสร้างดีๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะครับผมดูได้เลยนะครับ เราให้ความสบายใจแก่ลูกค้าแน่นอนนะครับผมถ้าพี่มาซื้อรถกับทางบริษัทเพชรยนต์ของผมวันนี้นะครับผม และกับผมด้วยนะครับธนะเพชรยนต์นะครับพี่เท่านั้นนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับรถกระบะเข้าใหม่แบบนี้จะเป็นของพี่ไปเลยนะครับผมอยากให้พี่รีบโทรเข้ามานะครับดูได้ นะครับแก้มเป็นน็อตพี่ เป็นยังไงพี่ไม่เอี่ยมเลยนะครับพี่ดูได้ไม่มีรอยเลยนะครับซอกประตูประตู ใหม่เลยนะครับพี่อ่า นะครับแป้นเทียบนะครับของเดิมโรงงานไม่มีสนิมกินแม้แต่จุดเดียวเลยนะครับพี่รถคันนี้งานละเอียดเลยใหม่ๆ ผมเลยบอกว่าแบบ รถเนี่ยจริงๆมือสองนี่เวลาเปิดมาแค่กลิ่นก็รู้แล้วใช่ไหมพี่ว่าดีไม่ดีคันนี้กลิ่นใหม่มากกลิ่นป้ายแดงเลย นะครับต้องบอกว่ากลิ่นป้ายแดงจริงพี่คันนี้ ดูกันนะครับเม็ดอาร์คฝั่ง เรียงกันอยู่ครบเลยนะครับเสาเนี่ยเป็นโครงสร้างเดิมโรงงานเลยนะครับฝั่งขวาแบบนี้เลยนะครับผมบอกว่าฝั่งซ้ายก็เป็นแบบนี้เช่นกันนะครับลูกค้าใครอยากได้รถมือสองดีๆแบบนี้ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น นะครับพี่ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับผม สามจุดเก้าเก้า นะครับสำหรับรถกระบะอุ้ยขออภัยครับ สองจุดเก้าเก้า นะครับลูกค้าต้องขออภัยจริงๆนะครับแจ้งผิด นะครับผมเป็นแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูเบาะคนขับกันก่อน นะครับเบาะคนขับนี่นะครับที่ใช้งานเยอะที่สุดนะครับลูกค้า สภาพโอเคนะครับผมตามนี้ ใหม่เอี่ยมใช้ได้ไม่ยุบด้วยนะครับลูกค้าจริงๆสวยมาดูพวงมาลัยสามก้านกันอ่ะ เป็นแบบนี้เลยนะครับลูกค้าพลิกให้ดูตรงๆสภาพแบบนี้เลยนะครับใหม่เอี่ยมมัลติฟังก์ชันครบๆไม่มีรอยถลอกจากการใช้งานหนักหน่วงนะครับไม่ต้องบิวอิตไม่ต้องทำอะไรใหม่เลย อ่ะมาดูหน้ารถกันนะครับได้สตาร์ทตั้งแต่เริ่มคลิปละ ปิดประตูไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวดับให้ดูนะครับ แล้วก็สตาร์ทให้ดู นะครับผมนี่นะครับผมหน้าปัดเดิมๆไม่มีปัญหาการใช้งานสภาพใหม่เอี่ยมใหม่เพียง แปดหมื่นสามพัน นะครับอย่างที่ผมบอกไมล์แปดหมื่นเท่านั้นนะครับ ว่าคอนโซลที่เป็นสีดำนะครับผมค่อนข้างใหม่เลยเลื่อมเรามีใบสคบเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมก็ ตรงนี้นะครับพี่ พี่จะได้ความสบายใจเลยเพราะว่ารถเรา มีเขาเรียก การดูแลของทางรัฐบาลที่ดีนะครับพี่ก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะโกงนะครับผมนี่นะครับ แอร์บ็อกนะครับผมใช้ได้แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับพี่แช่อุปกรณ์ เขาเรียกอาหงอาหารเครื่องดงเครื่องดื่มได้สบายเลยนะครับผมมาดูกันต่อนะครับพี่ใครเข้ามาแล้วนะครับ ถึงตรงนี้แล้วก็บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับ พี่ใหม่จริงๆ มาถึงเครื่องเสียงใช้ได้ปกติเลยครับพี่รองรับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้เลยนะครับผมแบบนี้ลงมาดูข้างล่างอีกนิดนึงนะครับ พี่ว่าคุ้มยังไงอ่า แอร์นะครับต่อให้เป็นแอร์มือแอร์มือแบบนี้นะครับพี่แต่ไม่แพ้แอร์ดิจิตอลเลยนะครับคอนโซลอย่างอื่นใหม่เอี่ยมดำเลื่อมเลยนะครับผม เกียร์ออโต้นะครับพี่ก็ดูดีมีสไตล์เกียร์ออโต้สวยๆแบบนี้เลยนะครับตามโหมดก็มีโหมด power โหมด eco car แบบนี้นะครับเรียบร้อยเลยนะครับ สวยงามสวยครบนะครับ มาดูกันต่อนะครับผมมีหน้าเล่มให้นะครับท่านลูกค้าท่านใดสนใจ หรือว่าอยากดูรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติม ติดต่อเข้ามาได้เลยหน้าเล่มแล้วก็มีถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนรถคันนี้นะครับผม ก็วันนี้นะครับพามาดูหมด คันแล้วนะพี่อ่ะคุณสิสุธานเดินสายรอแล้วนะครับผมใครโทรเข้ามาจับจองมาซื้อคันนี้เดี๋ยวติดกล้องหน้ารถให้เลยนะครับผมแบบนี้เลย สวยงามทุกอย่างนะครับเซ็นเซอร์มีนะครับผมเลขไมล์น้อยๆเพียง แปดหมื่นนะครับพี่ไว้ใช้งานเลย ทั้งบรรทุกได้แบบไม่เปียกฝนหรือถอดแคลิบอยบรรทุกของได้เลยนะครับ ใช้งานได้เลยดีๆนะครับเป็นเลย รถนะครับพี่ปี สิบแปด โปรโมชั่นนะครับ ต้องบอกเลยว่าดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า จัดเต็มฟรีดาวน์มีรถสไลด์ไปส่งให้ถึงที่และ มีบริการฉุกเฉินให้ หนึ่ง ปีนะครับพี่ต้องขออภัยจริง ๆ นะครับผมพูดตะกุกตะกักและท้ายคลิปนะครับผมแต่บอกเลยว่ามีโปรโมชั่นดีๆ รอพี่อยู่เยอะแยะมากมายนะครับที่เพชรยนต์นะครับพี่รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ทะเบียน สองสองหก นะครับพี่อยากได้คันนี้ไว้ใช้งานติดต่อเข้ามาหาผมเลยนะครับผมธนาเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการ ยินดีให้คำปรึกษา ยินดีให้คำปรึกษาทุกคำสงสัยเลยนะครับ ผมเบอร์ที่อยู่ทิ้งไว้ข้างล่างแล้วนะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เพื่อขอดูรูปเพิ่มเติมนะครับผมวันนี้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าสวัสดีครับ